ลงเรือมาเที่ยวทางน้ำคลองอ้อมนนท์ถ้าหากท่านใดหิวและมองหาร้านอาหารสักร้านที่เป็นร้านอาหารไทยโบราณแบบดั้งเดิมแนะนำเลยครับร้านนี้ทวดข้าวสาร ร้านนี้ถือว่าขึ้นชื่อมากทั้งบรรยากาศในร้านและเอกลักษณ์ด้านอาหารไทยเนื่องจากว่าเจ้าของร้านชอบทำอาหารไทยโบราณมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังทำอาหารไทยแบบดั้งเดิมที่หาทานได้ยากมากๆในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งใครที่ชอบอาหารแนวแบบโบราณโบราณและเมนูที่หลายๆคนอาจไม่เคยเห็นที่ร้านไหนเลยก็ต้องมาที่ร้านนี้เลยครับของเขาดีจริงๆ
นี่คือใบขนุนครับใบขนุนชุบแป้งทอด อือหือ ได้ยินเสียงของความกรอบนะครับรสชาติมันจะออกมันๆนิดๆนะครับเมนูต่อไปน่าจะเป็นแกงเขียวหวานไก่นะครับแล้วก็มีขนมจีนน้ำยาข้นๆเลยครับเป็นน้ำยาปลานะครับ ครับราดให้ฉ่ำๆแบบนี้ ลองมาชิมกันครับ เยี่ยมยอดมากครับ เดี๋ยวแนะนำเมนูนี้เป็นอาหารโบราณอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาเรียกต้มส้มสับปะรดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูครับ เขาจะใส่ปลาย่างลงไปด้วยนะครับแล้วก็ได้รับรสชาติของความเปรี้ยวของสับปะรดมาตัดกับ ความเค็มของปลานะครับก็เลยทำให้รสชาติมันกลมกล่อม แนะนำเลยครับ อันนี้จะเป็นเมนูกุ้งเผานะครับใครจะมาต้องบอกก่อนนะต้องจองล่วงหน้าเพราะว่าไม่ได้มีของทุกวันครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับเนี่ยสำหรับเมนูอาหารโบราณที่ผมบอกได้เลยว่าหาทานได้ยากมากๆในปัจจุบันใครอยากลองชิมต้องมาที่บ้านทวดข้าวสารครับในร้านก็ยังมีสินค้าชุมชนไว้ให้ทุกท่านได้ช้อปปิ้งกันอีกด้วยส่วนการเดินทางทางเรือร้านมีท่าน้ำและมีเรือไว้บริการด้วยนะครับสามารถเดินทางได้จากท่าเรือวัดชลอหรือจะลงเรือที่ท่าน้ำตโนดวัดหลวงพ่อสมเร็จก็ได้นะครับทางร้านมีบริการเรือรับส่งด้วยนะครับ